สวัสดีครับยุดดี้ครับมาพี่น้องมื้อนี้มากิน
สวัสดีค่ะยายเตี้ยค่ะ
ปลาราดแจ่วครับปลาย่อนปลาย่อน นี่เอาจั่งซี้เลย
อืม
น้ำลายแตกว่าติแม่
แม่นแล้วแต่หอมหมกหอมแม่ก็ยังได้ถือกินหอมมือ
ถือกินหมกหอมก็ยังแซ่บแล้วติเอานี่ มาผักเฮากะ
กินเลยนะ
ประมาณนี้แหละครับผมเอาข้าวเหนียว
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินซุ่มกันเด้อ
เอาปั่นหน่อยก่อนแม่ เอาจ้ำเลยครับผมจ้ำเลยมาครับผมซุ่มกันโอ้บ่แม่นจ้ำหน้าคนเด้
ขอบคุณครับ
หน้านี้แฮ่งนัวเด้ติ มามามา ซุ่มกันครับ
ปลาเนื้ออ่อนพี่น้องปลาน้ำโขง
ปลาย่อนทางนี้เอิ้นปลาย่อน
มันขนาด มันขนาด
แม่น จ้ำเป็นโตจั่งซี้เลย นัวบ่
เนาะ
ผักลวก
แม่จะกินลวกผัก
ผมสิกินผักลวก
คนละอย่างหลดห่อ
เนาะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินซุ่มกันเด้อพร้อมกันเด้อ
ผักสะเดา กินแกล้ม เอารูจั่งซี้เลยเนาะ
ไม่กินแล้ว
หวานแล้ว
หวานหวานจะบอก
หวานแล้วหวานแล้ว
ไม่กิน2-3 เดือนแล้วนะ เขาบ่มีหน้าเขาจะบัดเนี่ย
หยัง
มันสิหลายสิบ่อยาก
เต็มสาบ่ติ บดสา ปลูกแต่ต้นสะเดา
11 ต้น โอ้โหงามมันบานมาก
มันคือปลูกคักปลูกแหน่ คือบ่เอาต้น สำสาไปปลูกแหน่
กินอะไรอ่ะ แม่เป็นยังก็ปลูกหลายแท้แม่มีประเด็นตัวลูก
เอาว่ามาดู
<laughs>
เป็นจั่งใดแม่
แต่กี้มันบ่มีหลายเบิดบ้านน่ะมันสิมี2ต้น พวกแม่ไปเอาเพิ่นก็เออเนาะ
เจ้าของนาน่ะบ่ มันน้อยเนาะ มันน้อยคนก็เลยอยากหวงซี้นี่บ่
เพิ่นเออใจจักหน่อยเล่นหู แม่นย้านอีหลีก็บ่จักแม่นย้านอีหลี
มันก็เลยว่า
มึงเด้อสนุก
อย่ามีโอกาสว่าติ
ได้ปลูกได้ปลูกแม่หลายๆเลยดอกซั่นเนี่ย
ปลูกเองว่าติ เลยฝังใจบ่ คือซิ่นนี่บ่
อืม
เหย้าเฮ็ดเวียกว่าซั้นว่าสิซื้อซิ้นให้ว่าติ
เฮ็ดแบบนี้แล้วบ่ซื้อซ้ำ
เฮ็ดแล้วแล้วบ่ซื้อซ้ำ บัดนี้ก็เลยสิซื้อเองเลย
โอ้ย หาเงินได้ไปซื้อเองซื้อซอย10พู้นแล้ว10ผืนอยู่นะแม่
บ่ใส่จ้อยติ
เอาใส่อันบ่ซั่นเนาะแก้แค้น
ความคิดได้ก็ว่าโอ้ มันจะมีแล้วก็ แล้วว่าติ อันคืออันสำคัญก็พอแล้ว ความฝังใจบ่
แม่นมันมีแนวฝังใจเด้อลูก
เอารถแมคโครบ่
อือบ่อยาก
สิพาไปขุด คือฝังคักแท้ แซ่บ ตำพริก พริกหมกพริกจีนะครับผม พริกกระเทียม
หอม
หอมแดง คันมักรากผักชีก็ใส่นำก็ได้ครับมาตำตำตำแล้วก็เอาน้ำปลาต้มนะต้มปลาแล้วที่ว่าใส่น้ำปลาแดกนำ ลงใส่น้ำปลาใส่บีบน้ำหน่อยหนึ่ง สุดยอด
คันบ่สะดวกที่หมกเราก็อบเอาเด้อพี่น้องเด้อแล้วแต่สถานการณ์ว่าเราสิอยู่จั่งใด
นั่น ปลาก็ต้มเอา ต้มใส่ขิงไคใบมะกรูด
แนวดับคาวล่ะ สมุนไพรเรา
ข่า เหยาะปลาแดกลงหน่อยหนึ่ง แซ่บ
เวลาต้มอย่าไปคนมันเด้อพี่น้องปลาอันเนี้ยมันสิมุนมันสิ
เละเนาะเละเห็นบ่ถ้าเอาเข้าคุยซื่อยังเละละ เนี่ย เพิ่นว่าอั่น กินก่อน เพิ่นว่า กินไส้ปลามันสิหนาวแม่นบ่
เออเพิ่นตั๋ว
ผมย้านหนาวผมสั่งเพิ่นครัวออกเบิด
เพิ่นตั๋วเราลูกเพิ่นตั๋วเรา
บ่
แม่น ผู้เฒ่าเพิ่นว่า
ครับ
มันกินใส่ปลาแล้วมันสิหนาว เสียงยายคือว่าเพิ่นตั๋วเพิ่นตั๋วพี่น้อง ยามหนาวมาผู้เฒ่าไปผิงไฟก่อนเด็กน้อย
เอ้าก็แม่นความเพิ่นเพิ่นสิตั๋วได้จั่งใด
คนนี้ล่ะเป็นคนกิน
เอ้าก็เพิ่นหนาวไง
อย่ามาตั๋วเด็กน้อยเถอะเว้ย
เอ้า เพิ่นเว้าถูกแล้วตั่วหั้นน่ะ อย่ากินไส้ปลาเด้อมันสิหนาวแล้วเพิ่นก็กินเองหนาวมาเพิ่นก็ไปหนาวไปผิงไฟแม่นบ่เอ้า ก็แปลว่าแม่นความเพิ่นอีหลีโอ้เอาแม่ โอ้เอาไปทางนี้
โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บ
ปกติแม่บ่เอาข้าวหลายปานนี้นะ
แม่แซ่บ
แม่นบ่
หมกหอมอยู่แม่นเขากินห่วยๆอยู่
เอาล่ะบัดนี้สิกินคักคักเลยบัดนี้ น่ะ นัวดีเนาะ ปลาก็มันมัน
หมกกินก็ได้เด้อพี่น้องเด้อแกงใส่หน่อส้มก็ได้
แม่น
เนาะแซ่บ
ปลาก็มัน ขมได้ใจดีอะ บ่แม่นบ่เชื่อ
มื้อเช้านี้เพิ่นเอาไปขายแม่ซื้อไป
อะไร
ผักอันนั้น
กะเดาบ่
ย่างซื้อไปวัด อันแม่เทศไว้แม่ยังบ่ได้กินได้เดี๋ยวนี้
อันไหน
สะเดาสะเดา
บ่เนื้อมันนุ่มดีเอามือคุ้ยก็บ่ได้อะ
มันไปกวนไก่เนาะบัดนี้เนาะ หมาเด้เนาะ
ไก่ยามมื้อแลงบ่
ไปซื้อผักแม่กับลูกไปคนละทางพี่น้องซื้อคนละอย่างเลยหามาโอ้โธ่
อันนี้ยังน้อยนะครับ
เอาไว้ยังไงเนาะ
แบ่งออกไว้ คิดยากเนาะ เราต้องกินผักที่เรามัก เชื่อบ่ คันเรามัก ต่อให้เป็นเมนูที่บ่เข้ากันก็แซ่บ คันผักที่เรามักน่ะ
แม่น
คืออย่างอั่นข้าวราดซองกับผักกะเดาว่าซั้นน่ะ
โอ้อันนั้นแม่บ่มัก
เอ้า
<laughs>
บ่ลองไผสิรู้เนาะ
บ่แม่น้องตะกี้
เอ้า
ผักขาแม่ฟันแม่ปลูกไว้งามงามแม่ฟันแล้วมันเกิดมาใหม่เนาะ
เป็นหยังบัดนี้
ลุงย่างมา เห็นเด็กน้อยนั่งอยู่แล้วว่า ผักขาซุมนี้กินกับข้าวราดซองแน่เนาะก็สิแซ่บแน่เนาะ น้องก็เลยฝังใจว่ามันแม่นอีหลี
จั่งใดบัดนี้
แม่ก็เลยแม่บ่จักว่าระวางซั่น แม่เลยมาตัดเอาผักขา น้องว่า แม่แม่ แม่จะตัดไปเบิดเด้อซั่น เป็นหยัง ลุงว่าไปกินกับข้าวราดซองแล้วซั่นแม่หัว
ว่า
โอ้ยแต่ว่าเด็กน้อยเนาะนี่เนาะสนุก
ก็สิเชื่อเพิ่นหั้นแหล้วเพิ่นเว้าหยัง มันปลาย้อนครับ ทางบ้านเอิ้นปลาหยังน้อครับ ปลาเนื้ออ่อนบ่
ปลานี่มันสิมีอยู่ทางน้ำในน้ำโขงเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ ปลาน้ำโขงราดแจ่วบ่แต่เอิ้นปลาย้อนอีหลีเด้อครับ ปลาย้อนปลานางว่าซั่นเนาะปลาค่าวว่าซั่นเนาะ ตระกูลคล้ายๆกัน นัวจนดูดนิ้วแล้วเอ้า ได้หยังกินน้อทางนั้น แซ่บเนาะทางนี้ก็ได้ เด้อ
เขาก็
ตำกันนะเรา พอแล้วที่ผมซองตัวนี้เอาไปกินอีกยามมื้อดึก ตอนนี้กินข้าวแลงเดี๋ยวสิมียอบรอบดึกอีกครับผม
รอบอีไหนอีกแม่นบ่
แม่น
อยากกินก็กินโลดพี่น้องรู้สึกว่าโอ๊ยอย่าไปกินมันสิอ้วนเฮาอยากเราต้องกิน
งาม ไก่ก็ฮ้องฮ้อง ไปเฮาก็ได้แม่ มันฮ้องหยังวะ
มันตื่นหมา
ไปพี่น้องเฮา มื้อนี้พ้อกันเท่านี้ครับมื้อหน้ามาซุมกันใหม่ครับหาน่าจะแซ่บมาซุมกันเด้อพี่น้องเนาะเนาะแม่เนาะ ครับผมไปแล้วครับ
ขอบคุณหลาย
โอ้ยแม่อวยพรให้เพิ่นได้แม่
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่มากินนำกันปลาราดแจ่ว หมกบักพริกหัวหอมกระเทียมเฮา
แม่นครับผม
แล้วก็มาตำใส่ แซ่บพี่น้องแซ่บเฮ็ดกินเด้อผู้ใดบ่เคยเฮ็ดกินก็ได้ผู้ใดมักส้มก็บีบมะนาวใส่ขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งแม่กับลูกขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งยาย
ครับ แม่นครับผม
มาเบิ่งยายกับลูกชาย
แม่กับลูกกันล่ะยายกับลูกชายก็ได้
ขอบคุณหลายๆ <laughs>
ขอบคุณอีหลีครับสวัสดีครับ
อยู่ดีกินดีมีความสุขเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีกินดีมีความสุขมีเงินใช้บ่เจ็บบ่จนอยู่ไสอยู่ไสก็พ้อแต่ความดีๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จวด
อย่าลืมเด้อเฒ่าเด้อมากินซุมกันเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับ แม่นๆครับผม